กฏว่ามันก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ แต่ อย่าบิด อย่าบิดสุดเวลาปิดนะครับ ก็หมุนกลับมานิดนึงนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับคลิปนี้ จะพาเพื่อนๆมา รับชมวิธีการซ่อม ก๊อกน้ำนะครับอ่างล้างหน้านะครับเนี่ย ไหลไม่หยุดนะครับไหลไม่หยุดเลย นะครับก็ ถึงจะ ไหลไม่เยอะนะครับหยดแต่มันหยดลักษณะนี้นะครับทำให้ ถ้าเปิดไว้ทั้งวันนะครับทำให้เราสิ้นเปลืองน้ำ ประปาโดยใช้เหตุนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้จะมาทำการซ่อมนะครับ เดี๋ยว เราไปดูวิธีการซ่อมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมขอไปปิดน้ำก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ปิดนะครับ โอเคเดี๋ยวขอปิดน้ำนะครับตอนนี้ปิด เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดไม่ไหลละ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทำการถอดตัวนี้นะครับ ถอดตัว ไอตัวที่เปิดปิดเนี่ยออกนะครับพอรุ่นนี้นะครับมันจะมี รูตรงนี้นะครับเป็นน็อต หกเหลี่ยมเนาะหกเหลี่ยมนะครับ เอารุ่นนี้เป็นเบอร์ เบอร์ สองจุดห้า นะครับหกเหลี่ยมเบอร์ สองจุดห้า นะแล้วเราจะถอดออกก่อน เนี่ยมันจะมีรูอยู่นะครับเพื่อนๆ ถอดยากนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยไม่เคยถอดเลย หมุนไปทางด้านซ้ายนะครับ โอเค เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น น็อต หัวหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ต้องเคาะนิดนึงนะครับนะ เพราะว่าน่าจะมีขี้ตะกัน เคาะ แล้วก็ดึงออกนะนะครับ ออกมาแล้ว มันก็จะมีพวกคราบหินปูน นะเนี่ยติดเต็มเลยนะ โอเคถอดออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะ ลักษณะนี้ เราจะต้องถอดตัวนี้ออกด้วย เดี๋ยวผมจะลองเคาะเคาะดูก่อน อ่าใช้เคาะได้นะครับ หมุนละโอเคใช้มือหมุนได้ เพราะมันไม่เคยถอด โอเคก็ตัวนี้ก็จะเป็น เนี่ยเราจะถอดตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้จะมีน็อต ประมาณเบอร์สิบสองได้นะ สิบสอง สิบสามนี่แหละนะเดี๋ยวเอาประแจมาถอด มันจะมีอันนี้อีกตัวนึงนะครับเพื่อนๆนะ จะเป็นคล้ายๆกิ๊บนะเราต้องเอาตัวนี้ออกด้วย นะครับ ไว้ล็อกตรงบริเวณนี้ น่าจะเป็นการคาย ผมก็จะใช้ประแจปักตายครับเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ ปรากฏว่า ใช้ประแจปักตายไม่ได้นะครับมันแน่นมาก ก็เลยต้องใช้ คีมล็อกนะครับ คีมล็อก โอเคตัวนี้หมุนละ เพราะว่ามันไม่เคยได้ถอดนะน้ำค้างอยู่นะครับ ไม่เคยถอด เลยนะครับสักครั้งตั้งแต่ซื้อมานะครับ ในลักษณะ ลักษณะของวาล์ว ก็คิดว่าน่าจะยางยางตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ยางตัวนี้น่าจะเสีย โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ต้มให้ยางมันขยาย แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นนะครับ อันนี้ต้มต้มทั้งอันเลยนะจะได้ ไล่ ขีตะกันอะไรต่างๆนะให้ยางทั้งชุดเนี่ยมันขยาย นะเป็นวิธีสุดท้ายแล้วครับถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยน อ่ะเดี๋ยวสักต้มสัก ห้านาทีนะครับห้านาทีตอนนี้ต้มได้ประมาณห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออก ออกมาใส่ น้ำเย็น นะครับอันนี้น้ำแข็งนะครับ น็อกเลย อ้าวลองดูวิธีลูกทุ่งลูกทุ่ง นะครับ ปิดวิธีสุดท้าย ไม่ได้ก็ โยนทิ้งนะครับ เพราะว่า น่าจะมีอายุการใช้งานของมัน เดี๋ยวจะลองเปิดน้ำดูนะครับ ตอนนี้เปิดน้ำแล้ว ตอนนี้เปิดน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีหยด อ๋อ นี่น่าจะ ถ้าเราปิดสุด เนี่ยปิดสุดจะหยดนะครับ อ่าทีอย่างนี้ ปิดไม่อ่า คือปิดไม่ไม่ไม่ตึงมืออ่ะ จะหยุด นะ อ่าโอเคโอเคก็น่าจะได้นะครับได้ชั่วคราวนะครับ อ่าก็เป็นวิธีสุดท้ายเนาะคือการเอาไปต้มนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมใส่อุปกรณ์ กลับที่เดิมนะครับ ก็คงจะใช้ไปก่อนนะครับชั่วคราว เดี๋ยวค่อยไปซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยน ก่อน กลับที่เดิมนะครับ อ่าโอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ ปรากฏว่ามันก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ แต่ อย่าบิด อย่าบิดสุดเวลาปิดนะครับ ก็หมุนกลับมานิดนึงนะ อ่าคิดว่าน่าจะตรง ทองเหลือง นะครับทองเหลืองมันน่าจะสึกด้วยนะครับเพราะเมื่อกี้ผมถอดมาก็เห็นรอยอยู่ ก็เดี๋ยวใช้ไปชั่วคราวครับใช้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปหามาเปลี่ยน โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ